แรกลูก พี่ยังไม่ถามเลยลูก อ่ะเป็นไงบ้างมาร่วมงานกับยูเรนัสเราไปตะเวนมากี่ที่หรือว่ายังไง
สองที่แล้วครับผม
เออ
เมื่อวานก็ได้ไปที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับผมงานเปิดตัวคล้ายๆแบบนี้เลย แต่ว่าวันนี้แบบพิเศษกว่า
อ่า
ครับผม
แล้วไปกับยูเรนัสที่
ใช่ครับผมก็อยู่กับยูเรนัสทุกที่เลย
เออมียูเรนัสที่ไหนเจอเล้งที่นั่น
ใช่ครับผม
เล้งดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับผมดูแลตัวเองเหรอครับ ก็ส่วนตัวผมก็จะให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมากๆครับ ก็จะหาเวลาเข้าคลินิกประมาณครั้งถึงสองครั้งต่อเดือนครับ แล้วก็ในทุกๆวันผมก็จะทาครีมอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ทาครีมกันแดดนะครับผมและเนื่องจากวันนี้นะครับผมมาที่ Uranus Clinic เนาะก็ได้ดูโปรแกรมของทางยูเรนัสนะครับก็เห็นหลายโปรแกรมเลยที่ดูเหมาะกับตัวผม ผมก็รู้สึกว่า วันหนึ่งผมน่าจะได้เป็นลูกค้าของ Uranus Clinic แน่นอน
อ่ะอัปเดตผลงานให้แฟนๆหน่อยเพราะว่าแฟนๆคิดถึงเล้งมากเลย
อ่าผลงานใช่ไหมครับก็ มีประมาณสักอีก2 เดือนข้างหน้าครับ จะเป็นถึงซีรีส์ตอนของผมชื่อว่ามูเตเลิฟครับผมในตอน
เลิฟ
เบอร์ว่ารักแถบครับผมเล่นกับพี่แจนจริง
เบอร์ว่ารักแถบเลย
ๆ ใช่เบอร์ว่ารักแถบครับ
แล้ว เราเบลอไหม
เบอร์ไหมเหรอ นิดหน่อยนะในเรื่องอะ <laughs> ใช่ครับก็จะเล่นเป็นแบบหมอที่แบบดูซนๆดูแบบขี้เล่นขี้เล่นหน่อย
เออก็คือเป็นเบอร์เลย อ่า
ไม่รู้ว่าดูเบอร์หรือเปล่า
เออ
อันนี้คือมันถ่ายไล่ไปแต่
ค่อยๆถ่ายเหรอลูก
ละใช่ไหมแต่ละตอน
เออคือเหมือนเขาจะแยกกองกันแล้วแบบว่าอันไหนแบบหมอที่จะแบบทายก่อนทายหลังมันอยู่
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
ที่ความพร้อมของทางทีมงานแล้วก็ทีมนักแสดงมากกว่าครับผม
ของเล้งอยู่ในประมาณอีก2 เดือนก็ธันวา
ใช่ครับน่าจะประมาณเรื่องที่สี่ตอนนี้เรื่องที่สองแล้ว
เออ เออ
ก็ประมาณเดือนธันวาใช่ไหมได้ on air
ใช่ครับประมาณธันวาไม่น่าเกิน สิ้นปีเนี้ยครับ
ของเรามันเกี่ยวกับความเชื่อยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีหมอดูเข้ามา
หมอดูดวง
อ๋อ ของผมเหรอไม่เกี่ยวกับความเชื่อยังไงก็ในตอนของผมนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนเบอร์มือถือแบบเหมือนที่ทุกคนแบบ เข้าใจกันเลยว่าเปลี่ยนเบอร์มือถือจะทำให้โชคลาภเปลี่ยนไปหรือว่าแบบดวงดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือน พี่แจนนะครับเล่นเป็นนางเอกเนาะก็เขาก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่น และแบบจนวันหนึ่งเขาได้ เปลี่ยนเบอร์จนทำให้เกิดเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆครับฝากทุกคนติดตาม <laughs> เดี๋ยวจะ spoil
จริงๆพื้นฐานเราเป็นคนเชื่อไหม
อะไรนะครับ
เป็นคนเชื่อไหม
ส่วนตัวผมเหรอ
ดูจากหน้าใช่เลยอ่ะ
ใช่ <laughs> เปลี่ยนครับ
แล้วเราเปลี่ยนไหม จริงปะ
เปลี่ยนผมก็เปลี่ยนเหมือนกัน
แล้วมันดีขึ้นทันตาเลยไหมเล้ง
จากความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าเอาจริงมันช่วยนะเอาจริงมันช่วยจริงๆนะครับแบบการเปลี่ยนเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนตอนนี้มายืนขายเบอร์อยู่
เป็นเซลล์ขายเบอร์แล้ว
<laughs>
เออจริงๆเราเชื่อแค่ไหนถ้า100%เลยอ่ะ
เออ
100%หรอผมว่าผมเชื่อประมาณสักไม่เยอะมากก็95แล้วกัน
โอ้โห
อีก5%มันติดตรงไหน
อีก5% เก็บไว้ไหนลูก
ติดตรงราคาเบอร์หรือติดในรูป
อีก5%เผื่อแบบหมอดูพูดไม่ถูกใจก็เลย
อ๋อ เออ
มันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างหรออะเบอร์ของผมไม่บอกว่าเบอร์อะไร แต่เขาเคลมว่า
เออ ความหมายความหมาย
ความหมายคือ เป็นที่รักแล้วก็แบบเจอแต่สิ่งดๆแล้วก็มีงานแล้วก็แบบ
โอ้ เอีอ
ดึงดูดผู้คน ครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียก็คือจะเป็นคนที่แบบ sensitive มากขึ้น
อ่อนไหวไง
ใช่อ่อนไหวมากขึ้นแต่ผมแบบไม่ได้ concern อะไรเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเราพอที่จะอ่อนไหวอยู่แล้ว
โอ้โห
เออแต่จริงๆก่อนหน้านี้เราเป็นคนที่ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้นพอมันเปลี่ยนเบอร์แล้วมัน
มาเลยเหรอความแบบความคิดหนึ่งคิดสองคิดสาม
เออ
คือก่อนหน้านี้ก็คือไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าเหมือนแค่ไม่ได้สนใจมันมากกว่า
เออ
แต่พอแบบเริ่มสนใจมันแล้วเริ่มแบบโอเค ได้ลองเปลี่ยนเบอร์ได้ลอง ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเงี้ยรู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นแล้วเราแบบเหมือน มีแนวทางในการดำเนินชีวิตมากขึ้นแล้วกันประมาณนี้ครับ
เออ แล้วปีนี้ดูดวงตัวเองยัง
ปีนี้เหรอ ดูไปต้นปี
เออเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าปังแน่
เฮ้ย เขาพูดเลยเหรอ
แป๊บนึงอันนี้หมอดูหรือเราดูเอง
ดูเอง
เออเขาพูดเลยเหรอว่าปังแน่มาแน่
เขาก็บอกว่าถ้าแบบอยู่ถ้าอยู่ถูกที่ถูกทางถึงเวลาของเรา มันจะเป็นเวลาของเราจริง ๆ ใช่ครับ
แล้วเราถามไหมว่าไอ้ที่คำบอกว่าอยู่ถูกที่ถูกทางมันต้องอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนเหรอ อยู่ในใจทุกๆคนได้หรือเปล่า
โอ้โห ตายแล้ว
คือสิ่งของเจิด
ตายแล้ว
อันนี้คือถ่ายจบไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้ผมก็รอ on เหมือนกันลุ้นอยากดูเหมือนกันทุกๆคนแน่นอน
เออ
มันกดดันไหมเพราะว่าไอตอนแรกมันจบไปแล้วเราว่าจันนี้ก็จะเป็นตอนสองแล้วมันจะถึงตอนเราแล้วมันยังไง
ไม่กดดันครับ แต่ว่าแบบอยากให้ถึงไวๆมากกว่า เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมแบบตั้งใจเล่นแล้วก็สนุกกับตอนอยู่ในกองถ่ายสนุกกันมากๆ ก็เลยแบบอยากเห็นว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงครับ
ให้ฝากลูกเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ครับผมก็ฝากนะครับผมมูเตเลิฟตอนเบอร์ว่ารักแถบนะครับผมน่าจะ on ประมาณเดือนธันวานี้นะครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคิดถึงเล้งมากเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตกันลูก
เจอกันนี้นะคะ
บอกคิดถึง
โอเคค่ะ โอเค เอาไป